เรากำลังรอดูนกนะครับว่านกจะบินมาหาเจ้าของไหม นั่น
ตกใจ
ตกใจไปแล้ว
มาหรือเปล่า ต้องไปเป่าทางโน้นละมั้ง เป่าเรียกทางโน้น เขาอาจจะไม่ได้ยินนะ เพราะว่าเขาบินไปไกลเลย
มันเกาะต้นไม้อยู่
เจ้าของกำลังจะขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปเป่านกหวีดตามนะครับผม เนื่องจากว่าน้องนกบินไปสักไกลเหลือเกินนะ เจ้าของไปแล้วตามแล้วนะครับผม เราเจอดาราประกอบแล้วนะครับผมโอ้ยน้องนะครับน้องนกแก้วนะครับผม
โอ้จับหัว
สีสวยงามมากเลย เอามาเล่นริมหนองหานนะครับตัวนี้ เด็กๆมาเล่นริมหนองหาน เจ้าของอยู่นู่นนะครับผมเจ้าของ
เอาก็มาเล่นสิ
สีสันสวยงามมากเลยนะครับผม บินไปหาเจ้าของแล้ว <laughs> บินไปเกาะเจ้าของ อ๋อมันกลัวหมากลัวหมาเขากลัวหมา
ไปเลย
มาแล้ว
เขากลัวหมา
เออไม่เอ้ยเบาแล้ว
กลัวหมา ตัวนี้ไม่กลัวเนี่ยตัวนี้เกาะบนรถเลยเนี่ยเกาะบนรถจักรยานมอเตอร์ไซค์เลย
ไปไปไปเลยหมา
ไม่ได้นะหมาผมไวนะกระโดดงับเลยงับเลยนะเนี่ย น้องเปรี้ยวกับเจ้าหนูดีไวมากเลย หนูดี หนูดีไปหาพี่นมเปรี้ยวไปลูกไป ไปลูกไป ไปไปไป ไปเดี๋ยวพ่อพาไปไป มาทางนี้มานี่มานี่มานี่ นี่มาแล้วนะครับผม บินมาแล้วนะครับ มาแล้วมาแล้วนะครับ มาแล้วมาแล้วครับมาแล้ว ต้นไม้นู่นนะครับผม เป็นเกาะสกไกลเลยนะครับเจ้าของก็เป็นห่วงนะครับผม ต้องรอสักครู่นะครับ เขากำลังเล่นเพลินอยู่นะครับ ตามภาษาของนกนะ เหมือนกับหมานะเหมือนกันนะ หมาถ้าได้เล่นเพลินแล้วก็ไม่สนใจเจ้าของเหมือนกันนะครับผม แต่จะร้องๆอยู่แถวนั้นแหละครับแก๊ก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 อยู่แถวนั้นนะครับผม
เดี๋ยวมันก็มา คำตามแบบนี้ตลอด
เหมือนกันกับหมามาแล้วนะครับผม บินมาแล้วนะครับ มาแล้วมาแล้วนะครับ มาแล้วมาแล้วครับมาแล้ว ต้นไม้นู่นนะครับผม เป็นเกาะสกไกลเลยนะครับเจ้าของก็เป็นห่วงนะครับผม ต้องรอสักครู่นะครับ เขากำลังเล่นเพลินอยู่นะครับ ตามภาษาของนกนะ เหมือนกับหมานะเหมือนกันนะ หมาถ้าได้เล่นเพลินแล้วก็ไม่สนใจเจ้าของเหมือนกันนะครับผม แต่จะร้องๆอยู่แถวนั้นแหละครับแก๊ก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 อยู่แถวนั้นนะครับผม
เดี๋ยวมันก็มา คำตามแบบนี้ตลอด
เหมือนกันกับหมา เรากำลังรอดูนกนะครับว่านกจะบินมาหาเจ้าของไหม นั่น
ตกใจ
ตกใจไปแล้ว
มาหรือเปล่า ต้องไปเป่าทางโน้นละมั้ง เป่าเรียกทางโน้น เขาอาจจะไม่ได้ยินนะ เพราะว่าเขาบินไปไกลเลย
มันเกาะต้นไม้อยู่
เจ้าของกำลังจะขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปเป่านกหวีดตามนะครับผม เนื่องจากว่าน้องนกบินไปสักไกลเหลือเกินนะ
เขาตา
เจ้าของไปแล้วตามแล้วนะครับผม มาแล้วมาแล้วนะครับ นก มาแล้วบินมาเจ้าของแล้วบินมาเจ้าของแล้ว ยังเล่นอยู่ยังเพลินอยู่ยังเพลินอยู่ ยังเพลินอยู่ยังสนุกอยู่ยังสนุกอยู่โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย
เขียวเขียว
เอาเลยครับผม มาเกาะหลังผมครับผมโอ้โหเก่งมากเลยนะครับผม เขามาเกาะหัวผมเลยนะครับผม <laughs> เขากลัว เขาน่าจะกลัวหมาแหละพี่ว่านะ
กลัวหมา
กลัวหมา
เห็นหมาหมาก็จะวิ่ง
เขากลัวหมานะครับผม โอเคนะครับก็นี่เป็นความแสนรู้ของสัตว์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนกหรือเป็นหมานะครับก็มีความ เชื่องนะครับผม
ไหน หนึ่งสองสามสี่อีกตัวหนึ่งหายไปไหน
อีกตัวนึง อยู่กับขิม
เหลืออีกตัวหนึ่ง
ไม่ อยู่บนต้นไม้
ตัวหนึ่งไปหนูดีไปลูกไป ต้องให้ผมสวัสดีครับผม TC Channel นะครับน้องเปรี้ยวเจอกับ น้องวัวนะครับโอ้โหสีเดียวกันเลยนะเขางงเลยนะครับผมน้องเปรี้ยวน้องเปรี้ยวน้องเปรี้ยว เปรี้ยวเอ้ย โอ้โห วัวตัวเยอะเลย วัวของพี่เขานะครับผม หนึ่งสองสามสี่ตัวเลยครับผม โอ้ น้องเปรี้ยวมาเล่น ข้างบนมาออกกำลังกายครับมาวิ่ง ก็เลยมาเจอ วัวนะครับผมน้องเปรี้ยวไม่เป็นวัวเป็นหมาก็ยังกินหญ้าเหมือนกันนะครับผม ผมก็อยากกินหญ้าเหมือนกันนะครับผมหากินหญ้ายอดอ่อนอยู่นะครับผม พี่วัวเขาจะกลัวไหมนะ พี่วัวเขาจะกลัวเปรี้ยวไหมนะโอ้โห เพื่อนรักต่างสเปชีส์นะครับผม ไปไหนไปไหนไปไหนลูก ไปไหน อยากไปเที่ยวเหรอ น้ำเปรี้ยววันนี้น้ำเปรี้ยวมาเที่ยว บนศาลากลางผม ศูนย์ราชการ น้ำเปรี้ยวจะชอบป่าเขาลำเนาไพร เป็นหมาที่ชอบ ต้นไม้ใหญ่ใหญ่มากเลย ต้นสำฉานะอู้ใหญ่มากเลยนะครับผม บักเอฟเลยนะครับผม ต้นใหญ่มากนะครับผม อู้ต้นนี้ไม่ต่ำกว่า 40-50 ปีนะ คาดว่านะอู้ต้นใหญ่มากเลย ประมาณใช้คนโอบประมาณ 3-4 คน 4 คนประมาณนั้นนะ ผู้ใหญ่จริงๆนะครับผมเพิ่งเคยเห็นต้นสำฉาที่ใหญ่ขนาดนี้นะ ปกติต้นสำฉาจะไม่ใหญ่ขนาดนี้นะ ใหญ่มากเลย น้องเปรี้ยวจะไปไหนลูกไม่ต้องไปไม่ต้องเข้าไปลูกไม่ต้องเข้าไป ไม่ต้องเข้าไปไป ไปเอาไปลูกไป ใหญ่มาก ต้นสำฉาใหญ่มากเลยนะครับผม โอ้ ประมาณคนโอบประมาณ 4-5 คนนะถึงจะโอบ รอบ เปรี้ยวก็เดิน ทางมา ที่ศูนย์ราชการนะครับแถวนี้ส่วนมากก็จะเป็นบ้านพักของ ข้าราชการนะครับผม เปรี้ยว วิ่งมาเจอพี่วัวนะครับผม เจอพี่วัวก็เลย เข้าไปทำความรู้จักกับพี่วัว เพื่อนรักต่างสเปชีส์เป็นวัวเนาะ สีเดียวกันกับนมเปรี้ยวเลยนมเปรี้ยวงงตัวอะไรนะทำไมตัวใหญ่จัง เปรี้ยวก็คงงง เพราะเปรี้ยวไม่เคยเห็นวัว <laughs> ไปลูกไปกลับบ้าน งงครับผม งงครับกินหญ้ากินหญ้าเขาจะกินหญ้าด้วย อยากกินหญ้าด้วย นมเปรี้ยวก็เลียนแบบเขานะครับอยากกินหญ้าด้วยกันนะครับผมโอ้ หมาก็อยากกินหญ้างัวงงครับงัวงง งัวบอกว่าเป็นหมาอะไรว่ามากินหญ้ากับฉัน น้ำเปรี้ยวหากินหญ้าอ่อนหน่อย หากินยอดอ่อนของหญ้านะครับผม ผมก็ชอบกินหญ้านะครับ ผมกินยอดอ่อนของหญ้านะครับผม พี่วัวครับ พี่วัวครับเปรี้ยวก็กินหญ้าเหมือนกันนะครับ ผมก็ชอบกินหญ้าโอ้โหพี่วัวกินหญ้า ไม่กลัวนมเปรี้ยวเลยนะครับเขาไม่กลัวเลยนะครับวัวเขาไม่กลัว เขาเดินอาหารนมเปรี้ยวเลยนะ เขาก็คงคิดว่าเป็นเพื่อนกันประมาณนั้นแหละนะ เพราะว่าสีเดียวกันนะครับ สีนมเปรี้ยวกับสีวัวในสีเดียวกันเลย นมเปรี้ยวก็กินหญ้าด้วยนะ วัวตัวผู้นะครับผม ไปแล้วนะ เยอะเลยนะ4ตัวนะครับผม นมเปรี้ยวก็กินต่อ ผมก็อยากกินหญ้ากับพี่วัวนะครับ สะบัดสะบัดสะบัด ไป กลับบ้านแล้วปะ พอแล้วมั้ง พอแล้ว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  อยากกินหญ้าอยากกินหญ้าอ่อนอยากกินหญ้าอ่อน อยากกินหญ้าอ่อนครับ พ่อครับ หรืออยากกินหญ้าอ่อนนะครับ นู่นวัวอยู่ทางนู้นครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมในช่องของพ่อต่อผมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเตือนด้วยนะครับติ๊งๆด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับเป็นกำลังใจกับนมเปรี้ยวเจ้าหนูดีเจ้าบุญเต็มด้วยนะครับขอบคุณครับ บ๊ายบายครับผม